สวัสดีค่ะ ไม่เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนทุกคนขายของกันง่ายๆ ผ่านแอปมือถือด้วยเมนูแคชเชียร์ค่ะ ถ้างั้นเราก็มาเริ่มบันทึกรายได้ไปพร้อมกัน กดเข้าแอป FlowAccount เลยค่ะ ในแอปมือถือนะคะ เข้ามาตอนแรกเราจะเจอกับหน้าตาภาพรวมแบบนี้ ให้เรากดที่ปุ่มแคชเชียร์ตรงนี้ค่ะ หรือจะกดแท็บเมนูแล้วเลือกเป็นแคชเชียร์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หน้านี้ก็จะมีเมนูให้เลือกค่ะว่าเราจะรับเงินลูกค้าด้วยวิธีไหน เริ่มกันที่อันแรก เก็บเงินทันทีค่ะ วิธีนี้นะคะจะเหมาะกับร้านค้าที่มีสินค้าไม่เยอะ และก็ต้องการเก็บเงินลูกค้าแบบรวดเร็วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ร้านขายของชำ ร้านโชห่วย ขายของตามตลาดนัด หรือแม้แต่ร้านค้ารถเข็นเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ค่ะ เพียงแค่กดจำนวนเงินที่ลูกค้าต้องจ่ายนะคะ สมมุติ สองร้อย บาท จากนั้นก็กดปุ่มเก็บเงิน แล้วก็มาเลือกวิธีที่ลูกค้าจะจ่ายค่ะ ถ้าเป็นเงินสดก็แค่ใส่จำนวนลงไป เช่น ลูกค้าจ่ายมาเป็นแบงค์ห้าร้อยนะคะ ระบบก็จะคำนวณจำนวนเงินทอนให้ด้วยนะคะ แล้วเราก็กดเสร็จสิ้นได้เลย หรือสมัยนี้นะคะ คนก็นิยมสแกนจ่ายกันใช่ไหมคะ ก็มาเลือกที่โอนเงิน แล้วก็ยื่นจอให้ลูกค้าสแกนได้เลยค่ะ โดยเราสามารถถ่ายรูปสลิปของลูกค้าเอาไว้เป็นหลักฐานเก็บไว้ได้ด้วยนะคะ หรือถ้าไม่ถ่ายก็กดปุ่มที่สองตรงนี้ ไฮไลท์อยู่ตรงที่กรณีที่ลูกค้าอยากได้ใบเสร็จด้วยนะคะ เราสามารถกดปุ่มลูกค้าต้องการใบเสร็จ เพื่อปริ้นออกมาได้เลยค่ะ และสำหรับร้านค้าไหนที่จดแวตแล้วนะคะ ก็สามารถออกใบกำกับภาษีในแอปได้ทันทีนะคะ โดยใส่แค่ข้อมูลชื่อลูกค้านะคะ พวกชื่อที่อยู่บริษัทนะคะ จากนั้นกดติ๊กถูกเพื่อบันทึกค่ะ เท่านี้ก็ออกใบกำกับภาษีได้แบบรวดเร็วทันใจเลยค่ะ สำหรับวิธีที่สองนะคะ ก็คือการเลือกสินค้า วิธีนี้จะเหมาะกับร้านค้าที่มีสินค้าไม่เยอะมาก แบ่งเป็นหมวดหมู่และต้องการนับสต็อกแบบรวดเร็วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ร้านขายของ ยี่สิบ บาท หรือแม้แต่ร้านค้าออนไลน์นะคะ ที่ต้องการจะแบ่งนับสต็อกก็สามารถใช้งานแคชเชียร์ได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งถ้าเรามีสินค้านะคะ ก็กดเลือกตามสินค้าที่มีได้เลย ยกตัวอย่างเช่น เดียขายกางเกงใช่ไหมคะ ก็เลือกที่หมวดหมู่กางเกง แล้วก็มาเลือกสินค้าค่ะ เช่น กางเกงขาสั้นตัวนี้นะคะ จำนวนเท่าไหร่ก็กดบวกไปได้เลย หรือจะกรอกตัวเลขตามจำนวนก็ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นก็กดอัปเดตตะกร้านะคะ ถ้ามีสินค้าอื่นๆ เราก็สามารถกดเพิ่มได้อีกนะคะ เช่นกางเกงยีนขายาวตัวนี้อ่ะสมมุติ สอง ตัว ก็อัปเดตตะกร้าอีกรอบนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มสีฟ้าด้านล่างนี้นะคะ เพื่อดูว่ามีรายการถูกต้องตามที่เราคีย์ไหม ถ้าถูกแล้วก็กดเก็บเงินได้เลยค่ะ ยอดรวมที่ต้องชำระเป็นเท่าไหร่ ก็เลือกวิธีการที่ลูกค้าจะจ่ายเงินมาเหมือนเดิมเลยนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันจบการขายแล้วค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะก็คือระบบสแกนเนอร์ค่ะ วิธีนี้จะเหมาะกับร้านค้าที่มีสินค้าเยอะ และมีบาร์โค้ดที่สินค้าทุกตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ร้านมินิมาร์ทหรือแม้แต่ร้านค้าออนไลน์ที่มีการ track สินค้าด้วยบาร์โค้ดก็ทำได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวจะสมมุติตัวเองว่าเป็นร้านมินิมาร์ทแล้วกันนะคะ สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยหยิบสินค้ามาจ่ายเราที่เคาน์เตอร์ เราก็แค่กดที่สแกนเนอร์ค่ะ แล้วก็เอากล้องมือถือของเราส่องไปที่บาร์โค้ดสินค้าเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ยินเสียงติ๊ดๆแบบนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งเครื่องสแกนเลย เสร็จแล้วก็กดปุ่มสีฟ้าด้านล่างนี้ แล้วก็เลือกเก็บเงินค่ะ แล้วก็จะไปเจอขั้นตอนเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ว่าลูกค้าเนี่ยจ่ายเราด้วยเงินสดหรือว่าโอนเงิน เรียบร้อยแล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลยค่ะ แล้วถ้าร้านเรานะคะมีเครื่องปริ้น thermal แบบเล็กๆ ก็สามารถสั่งพิมพ์สลิป thermal เล็กๆ แบบนี้ออกมาได้เลยเหมือนกันค่ะ ขายของไปเสร็จแล้วนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าวันนี้เนี่ยขายอะไรไปได้เท่าไหร่ เลื่อนลงมาดูที่เมนูรายงานเลยค่ะ ระบบนะคะจะทำการสรุปยอดขายประจำวันให้ ทำให้เรารู้ว่าเราขายของได้กี่บาทนะคะ แยกเป็นช่องทางการรับเงินให้ด้วยค่ะ ว่าเป็นเงินสดหรือเงินโอนมากกว่ากัน หรือจะดูว่าสินค้าไหนเนี่ยขายดีที่สุดก็ดูได้จากตรงนี้เหมือนกันนะคะ แล้วถ้าเรามีหลายสาขาหรือว่ามีพนักงานขายหลายคน ก็รู้ได้อีกนะคะว่าพนักงานคนไหนขายเก่งที่สุด ซึ่งจะดูเป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือนหรือรายปี ก็กดเลือกจากตรงนี้ได้เหมือนกันค่ะ หรือถ้าเราอยากรู้ว่าเอกสารทั้งหมดที่คีย์ไป จะสามารถย้อนดูย้อนหลังได้จากตรงไหน กดที่แถบเมนูแล้วก็เลือกขายเงินสดได้เลยค่ะ ก็จะมีรายละเอียดการขายทั้งหมดนะคะ ที่เราคีย์จากแคชเชียร์รวบรวมเอาไว้ที่เมนูนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเพียงแค่มีมือถือเครื่องเดียว เราก็สามารถทำบัญชีได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะ หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามทีมงานของเราได้ตลอด เจ็ด วันเลยค่ะ FlowAccount โปรแกรมบัญชีออนไลน์ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่ ใช้ได้ทั้งบนเว็บไซต์และในแอปมือถือ สามารถทดลองใช้งานฟรีทุกฟังก์ชัน สามสิบ วันค่ะ